เดี๋ยววันนี้เราจะเดินทางไปบางแสนใช่ไหม กับทาง Cub House นะฮะ Cub House เขาเรียกให้เราไปด้วย ก็เลยลองไปดูกับเขาหน่อยหนึ่ง ไม่รู้ว่าการเดินทางรวมกลุ่มหลายๆคน ซึ่งห่างหายกันไปนานจะเป็นยังไง
มีเปิดได้ออกทริปสักทีหนึ่ง
เออ
ครับ
ไปขึ้นรถดีกว่า
ก็เป็นครั้งแรกนะของผมนะที่แบบได้ถ้าขี่ทริปหมู่ต่างจังหวัดเนี่ยเพราะน่าจะเป็นผมครั้งแรก เพราะก่อนหน้านั้นผมเคยทำงานอยู่ศูนย์ honda ก็เคยขับทริปแหละแต่ว่า ก็ส่วนใหญ่จะเป็นร้านผมเคยเป็นครูฝึกนะก็เลย
อืม
ขับนำขบวนอะไรเงี้ยก็เคยขับอยู่แต่เฉพาะในกรุงเทพพาไปเที่ยวนู่นเที่ยวนี่แต่ว่าครั้งเนี้ยเป็นแบบเหมือนกับว่าไปต่างจังหวัดก็ไม่เคยไปนะเนี่ยก็จะลองครั้งแรกดูว่าเป็นยังไง
อืม
อ่ะเดี๋ยวลองดูว่าเป็นยังไงไปกัน
ตัดมาเหมือนเขาเรียกไงนะวงการมายา ถึงแล้วเนี่ย cub house เอกมัย
เอานัด8 โมงแล้วก็มา8 โมงตามเวลา
เออวันนี้มาตรงเวลาเลย
วันนี้ตรงเวลาเป๊ะเลย8 โมงเป๊ะเลย
เราไปดูรถไหมไปดูรถรถสวยๆเต็มเลย
ใช่เดี๋ยวดูว่าโอ้โหแต่ละคันนี้มาแบบ
โอ้โห
หลายสำนักเลย
เออ
มากันเต็มเลย อเมริกาโน่ครับ เย็นครับ เหมือนกันครับ
เหมือนกันเหมือนกัน
โอ้ยดีนะมีแบบ อาหารเช้า100
มีคูปองอาหารเช้าให้ แต่มีอยู่ในวงเงินนะถ้าเกินก็เติมเอง
ดีดีดี แต่ก็โอเคดีดีดีชีวิตแบบนี้ดีนะ
เออรู้สึกดีรู้สึกดี โอ้โห ดูดีอ่ะ
เป็นอาหารเช้าที่ดูดีมาก
โดยเส้นทางที่เราจะใช้เดินทางวันนี้นะครับ เดี๋ยวทางทีม marshal จะเป็นคนบีฟให้ลูกค้ารับทราบกันนะครับ
เส้นทางที่ใช้อะครับก็จะเป็นเส้นบางนาตราดนะครับ พอเราวิ่งเส้นบางนาตราดจนถึงอมตะนครแล้วเราจะต้องเลี้ยวซ้าย แล้วเราจะใช้เส้นทางก็คือด้านใน
แต่เบื้องต้นเนี่ยความเร็วที่จะใช้เนี่ยจะใช้อยู่ประมาณ100ครับผมเพื่อรอแล้วก็เก็บภาพบรรยากาศด้วยระหว่างขับนะครับผมถ้าเกิดขี่เร็วเกินไปเนี่ย อาจจะเก็บภาพไม่ทันลูกค้าไม่ครบทุกท่านนะครับผม
ไปไหนต่อครับพ่อ
เขาบอกว่าจะไปจุดพักรถที่บางนาตราดก่อนเพราะจากนั้นน่าจะยิงยาวเลย เดี๋ยวเราตามๆกันไปนะโอเคสนุกสนานนี่เพิ่งแค่มาอยู่ในแถวๆอะไรนะ เพิ่งเข้าอุดมสุขเอง
อ่อนนุชอยู่เลยวะ
น่าจะอยู่ตรงกม.น่าจะประมาณ17-18
ยังไม่ถึงโรงงานวาโก้ไง
ยัง
ถ้าโรงงานวาโก้มันต้อง20กว่าแล้ว
จะมา17-18ตอนนี้
นี่ก็ให้พักยืดเส้นยืดสายเพราะว่าเป็นลูกค้าบางท่านก็อาจจะไม่เคยเดินทางไกลกัน
ใช่
ประมาณนี้
ใช่กูไง <laughs> กู
เพราะปกติถ้าเราเดินทางไกลแบบนี้ประมาณสัก100 โลอ่ะ เราแวะยืดเส้นยืดสายหน่อยก็กำลังดีแต่นี่เรามาได้แป๊บเดียว
ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนนะครับไป
ชลบุรีเมาน์เทน อะไรสักอย่างนะรีสอร์ทหรือเปล่า
รีสอร์ท
ประมาณนั้นมั้งหมุนให้ดูหน่อยไหม
โอ้สวยสวยสวย
เนี่ยเดินไปเลยเนี่ย
สวยครับสวย
ก็บรรยากาศดีร่มรื่น เดี๋ยวหมุนให้ดูรอบหนึ่งก่อนป๊าดเขาให้โอ้โห
โดดเลย
จะดีเหรอวะไม่ได้ชุดมาเปลี่ยน หันหน้าสู้แดดไปประมาณนี้แล้วกัน
ก็ วันนี้ก็มานะก็นี่เป็นจุดพักเขาเรียกว่าจุดอันนี้พักจริงจังพักกินข้าว
ใช่ใช่กินข้าวก่อน
ขับได้เรื่อยๆสบายๆนะไม่ได้แบบโหดร้ายขนาดแบบ
ก็ยืนพื้นความเร็วประมาณ90บวกลบนิดหน่อย
คือถามว่าความปลอดภัยสูงเอางี้ดีกว่าดูแลดีมากแต่ว่าอย่างที่บอกอะจองยาก <laughs> เปิดปุ๊บหมดปั๊บอะ
เขามีให้ลงทะเบียนนะสำหรับลูกค้าทาง Cub House นะฮะ
เปิดปุ๊บเรารีบกดปั๊บเลยมันก็เลยได้นะครับต้องบอกก่อนว่าจองค่อนข้างยากนะครับแต่ว่าดูแลดีมาก
นะ ใช่
แล้วเราเป็นลูกค้า Cub House ที่นี่ซื้อของเยอะครับจ่ายเยอะครับ หมดไปหลายแสนละ <laughs> ของแต่งนี่ราคาเท่ารถละ ซื้อกันแบบเละเทะเลย
อ้าวแล้วทำไมมาอยู่อะไรตรงนี้เนี่ย
เขาช่างภาพเขาเรียกมาให้มาถ่าย
ใช่เหรอ
เขาให้มาถ่ายเขาบอกมันแนวมันช่วย
คนอื่นเขาถ่ายกันริมทะเลสาบมึงมาถ่ายอะไรตรงนี้เนี่ย
แต่ว่าเนี่ยเขาให้ถ่ายเนี่ยภูเขาไงเขาจะรู้ว่าเนี่ยมาแบบมาเที่ยวภูเขา
รถไม่เข้าพวก <laughs> คนอื่นเขาถ่ายตรงทะเลสาบ
ลงไม่เข้าพวก มี
คันนี้ไม่ได้ถ่ายตรงอะไรก็ไม่รู้
ได้ถ่ายอ่ะตรงแบบนะไม่เป็นไรเขาบอกอะไรก็มาเขาอะนะเขาใช้อะไรก็ทำไปแล้วกัน
ช่างภาพเดินไปไหนแล้ววะ
ช่างภาพบอกเขาต้องการมุมแนวแบบ
ช่างภาพไปนู่นแล้ว
adventure ต้องการมุมไหนบอกมา
เหมือนโฆษณานี่ไงนมผงเด็กอ่ะยิ่งเลอะยิ่งเยอะประสบการณ์
ยิ่งเลอะยิ่งประสบการณ์เอาไหน อ้าวนึกว่าได้กองหิน
เมื่อกี้เกิดอะไรขึ้นมาไม่ทัน
รวบ
ไม่รู้น้ำหนักรถหรือน้ำหนัก
โอ้โหเดี๋ยว เรียกงี้เลยเหรอ
ยวบยวบยวบ ยวบยวบยวบ
เออว่ะยืนยังจะจมเลยเฮ้ย
ยวบยวบ พี่ผมอยู่นี่แล้วกันเร็วๆ
โอเค
เอาไหมเอาไหมเอาโอ้พี่ผมอยู่จุดนี้แล้วมันต้องสุดแล้ว ผมอยู่จุดนี้แล้วผมขอแล้วกัน
โอเค
เฮียแม่งยุบว่ะ
โอเค
สวย
จัดไป
บอกกล้องครับ
เยี่ยม
ออกไม่ได้
ได้พี่ตรงนี้มันได้
มันยุบ ไปข้างหน้า
เดี๋ยว
โอ้โหยุบว่ะ
นั่นละขอบคุณครับพี่
ทำไมท่ากันล่ะ
ทำไมอยู่นิ่งขนาดนั้น
โอเค
เอาอีกทีของท่าไอ้ท่าท่านี้ ล้างน้ำก่อนได้ไหม
พอดีเราใส่ลอสโซ่สปอร์ตกันอยู่นะฮะมันเลย ไม่มีดอกเอาไว้ตะกุยขึ้นมา
ล้างก่อนล้างก่อน
จะล้างรถจะล้างรถ ถึงแล้ว
cub house
พัทยาชลบุรี
ชลบุรีชลบุรี
ชลบุรี
ชลบุรียังไม่พัทยา
ประมาณนั้นแหละ
ก็คือจากร้านอาหารนะครับก็มาตรงนี้นะครับเหมือนกับว่าเขาจะมารวมของ cub house ของฝั่งชลบุรีทั้งหมด
ใช่
เราจะไปพร้อมกัน
เห็นว่าประมาณอีก15คัน ของเราก็ประมาณ15คัน
ใช่
รวมๆก็ประมาณ30
ก็จะใหญ่ขึ้นอีก
monkey กันดั้มเปิดตัวที่งานอะไรและมีชื่อว่าอะไรยกมือครับ
มาเปิดที่มอเตอร์เอ็กโปกันดั้ม Limited Edition
ถูกต้อง แบรนด์ของแต่งที่อยู่ใน cub house มีทั้งหมดกี่แบรนด์ยกมือร้านสาขาชลบุรี มีชื่อเล่นว่าอะไร ไฟเดิมขับตอนคืน
ตำนานที่ยังวิ่งได้
ที่ตำนานยังมีอยู่
กิโลแล้วครับกี่ตัวยางเนี่ยครับ
สวยมาก
ขอบคุณลูกค้าทุกๆคนมากครับ
ตอนนี้เขาปิดทริปแล้วนะ ก็สนุกมากนะครับต้องขอขอบคุณนะครับ cub house เอกมัยกับ cub house ชลบุรีบอกเลยว่าสนุกมากๆนะครับแต่ว่ายังไงนะครับ
เอกมัยแล้วก็ขับเฮาส์
ตอนหน้านะครับจะเป็นยังไงมาดูกันหรือเราจะไปเที่ยวไหนเดี๋ยวมาดูกันนะครับวันนี้นะครับลากันก่อนบ๊ายบายตาดาดาดา
เต้นเพลงนี้จริงเหรอ
ตาดาดา